สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกท่านผู้ชมช่องฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาสรุปนะคะสรุป2ตัวล่างตรงๆงวดวันที่16ตุลาคม63นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการสรุป ที่ จากต่อจากคลิปที่แล้วนะคะคลิปที่แล้วที่ให้2ตัวล่างตรงๆ6หางนะคะทีนี้เราจะมาสรุปโดยการใช้แต้มรวมตัดนะคะว่ามันจะ เป็นไปได้ไหมสำหรับสูตรนี้ใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะไม่การันตีว่ามันจะถูก 100% นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะแต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรผ่านไปนะคะขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สำหรับสูตรของเราหลัก10นะคะหลัก10ล่างมีทั้งหมด5สูตร ก็จะมี สูตรเดิมนะคะสูตรเดิมที่เดินดีมาตลอดนะคะสูตรเดิมเดินดีมาตั้งแต่วันที่16มีนาคม63 10งวดนะคะสูตรนี้10งวดก็จะได้159สำหรับเลขเด่นหลัก10ล่างงวดวันที่16ตุลาคม63นะคะสูตรนี้งวดที่แล้ววันที่1ตุลาก็เข้านะคะ159เข้ามาทั้งหลัก10และหลักหน่วยเลยนะคะก็คือ59นะคะส่วนวันที่16กันยาก็เข้ามา5ก็เข้าหลัก10 7ก็เข้าหลักหน่วยนะคะ57ก็เข้าทั้งหลักหน่วยหลัก10เหมือนกันนะคะ สำหรับสูตรที่2 3 4 5นะคะก็เป็นสูตรใหม่นะคะสูตรใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะแต่ว่ามันก็เดินดีนะคะสูตรใหม่แต่เดินดีมากนะคะ สูตรใหม่สูตรแรกนี้นะคะก็ได้4 5 6 3นะคะสูตรนี้ก็เดินมาตั้งแต่วันที่1มีนาคมนะคะสูตรนี้เข้ามาตั้งแต่1มีนาคมแล้วนะคะก็เข้ามาต่อเนื่องนะคะ10งวดรวดนะคะเข้ามา10งวดอาจจะไม่ได้10งวดเลยทีเดียวนะคะก็คือ เข้า10งวดจริงนะคะอันนี้เข้า10งวดจริงแต่ มันจะมีช่วงที่หลุดก็คือวันที่16มิถุนากับวันที่1สิงหานะคะจาก12งวดเข้า10งวดนะคะสำหรับ สูตรนี้นะคะ ต่อไปสูตรที่2นะคะสูตรใหม่สูตรที่2สูตรนี้เข้ามา11งวดนะคะเข้า11งวดนะคะคำนวณ12งวดเข้า11งวดก็เดินดีนะคะสูตรนี้เดินดีก็ถือว่าเดินดีมากนะคะก็ บางงวดก็เข้ามา2ตัวเลยนะคะบางงวดก็เข้า2ตัวทั้ง10หน่วยนะคะ งวดวันที่16ตุลาคมก็จะได้เลขเด่น4 6 2 3นะคะเป็นเลขเด่นหลักของหลัก10นะคะต่อไปสูตรใหม่ที่3นะคะสูตรนี้ก็เดินมา7งวดนะคะเข้ามา7งวดตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมนะคะสูตรนี้ยังไม่เคยหลุดนะคะก็เข้ามา ต่อเนื่องนะคะ เลขเด่น3ตัวนะคะเลขเด่น3ตัวมีโอกาสมาครบ10หน่วย หลายงวดนะคะงวดวันที่1กรกฎาคมนะคะ358เลขออก83ก็มาครบ10หน่วยนะคะวันที่16กรกฎาคม358เลขออก53ก็มาครบ10หน่วยนะคะ53ส่วนวันที่ 1 สิงหานะคะ792เลขออก92มาครบ10หน่วย3งวดแล้วนะคะแล้ววันที่16สิงหานะคะ681เลขออก88ก็ถือว่าเป็น10หน่วยก็ครบนะคะส่วนวันที่1กันยา469อันนี้มาเฉพาะหลัก10นะคะวันที่16กันยานะคะ570เลขออก57ก็มาครบ10หน่วยอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนวันที่1ตุลาคมนะคะ570 5มาที่หลัก10นะคะอันนี้ไม่ได้ครบ10หน่วยแล้ววันที่16ตุลาคม914จะมาครบ10หน่วยหรือไม่นะคะเราก็ไปติดตามกันดูนะคะวันที่16ตุลาคมนี้สูตรนี้จะมาครบ10หน่วยได้อีกหรือไม่มันจะเดินต่อไหมสำหรับสูตรนี้นะคะจากสถิติ7งวดก็เข้าครบ10หน่วยอยู่5งวดจาก7งวดเข้าครบ10หน่วย5งวดนะคะถ้างวดที่8เข้าครบ10หน่วยอีกก็คงจะดีนะคะลองดูว่าสูตรของเราเมื่อชนกันแล้วจะมี9มี1มี4อยู่ด้วยหรือไม่นะคะ สูตรใหม่สูตรที่3นะสูตรที่4นะคะสูตรใหม่สูตรที่4สูตรนี้ก็เดินดีอย่างต่อเนื่องนะคะ12งวดอาจจะมีเลขเด่นเยอะหน่อยก็คือ3ตัว5ตัวนะคะ1 2 3 4 5มีเลขเด่นอยู่5ตัวแต่มันก็เข้าดีเดินดีนะคะ12งวดนะคะคำนวณ13งวดเข้า12งวดก็คือหลุดไปงวดหนึ่งก็คือวันที่1มิถุนายนหลังจากนั้นก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับสูตรนี้ก็เดินดีต่อเนื่องวันที่16ตุลาคม63เลขเด่นของเราก็คือ90126นะคะเมื่อเราเอา5สูตรมารวมกัน หลัก10มาวางไว้ตรงนี้นะคะเลขที่เด่นชนกันทั้งหมด10ชนกันทั้งหมด5สูตรนี้ไม่มีนะคะ ชนกันทั้งหมด5สูตรไม่มีแต่จะมีชน3ใน5ก็คือ1496นะคะ1496ชน3ใน5ส่วน5 3 2นี้ชนเพียงแค่2ใน5นะคะส่วนตัวที่ไม่ชนก็คือ0ตัวที่ไม่ชนก็คือ0นะคะ แล้ว ต่อไปเป็นหลักหน่วยนะคะหลักหน่วยมีทั้งหมด7สูตรนะคะมีทั้งหมด7สูตร ก็จะมีสูตรเดิมนะคะมีสูตรเดิมที่เข้ามาแล้วในงวดวันที่16กันยาและ1ตุลานะคะ อยู่3สูตรนะคะสูตรเดิมที่เดินดี3สูตรนะคะก็งวดวันที่1ตุลา5891ก็เข้ามาที่9นะคะเป็นหลักหน่วยงวดนะ6925ก็เข้ามาที่9ก็เดินดีมาตลอดนะคะส่วนวันที่1อันนี้1ตุลานะคะวันที่16ตุลาสูตรนี้จะเดินต่อได้อีกไหมนะคะหลักหน่วยสำหรับสูตรเดิม4สูตรนี้8124 4703 457ชนกันทั้งหมด3สูตรก็คือ4รองลงมาก็คือ7 7ชนกัน2สูตรนะคะทั้ง3สูตรนี้จะเดินต่อได้อีกไหมถ้า3ตัวนี้สูตรนี้เดินต่อได้แสดงว่า4มานะคะ4มาในหลักหน่วยพอเรามาดูสูตรใหม่นะคะสูตรใหม่ สูตรใหม่อีก5สูตรนะคะสูตรใหม่อีก5สูตร สูตรใหม่แรกนะคะก็ค่อนข้างเดินดีนะคะค่อนข้างเดินดีสูตรนี้ก็เข้ามาตั้งแต่วันที่16มีนาคม63มันก็เข้าทั้ง10ทั้งหน่วยเลยนะคะช่วงแรกๆอาจจะเข้าทั้งใน หลัก อันนี้มา10หน่วยอันนี้ก็มาหลัก10หน่วยนะคะนี่มาหลัก10นะคะ งวดนี้มาหลักหน่วยงวดนี้มาหลักหน่วยหลังจากนั้นวันที่1สิงหาคมมันก็เข้ามาในหลักหน่วยต่อเนื่องนะคะเข้ามาในหลักหน่วยต่อเนื่องอีก5งวดรวดนะคะวันที่16ตุลาคม786จะมาในหลักหน่วยได้อีกหรือไม่นะคะ786จะเข้ามาในหลักหน่วยได้อีกไหมเราก็ไปลุ้นกันค่ะสำหรับสูตรใหม่สูตรแรกต่อไปสูตรใหม่สูตรที่2นะคะสูตรนี้ก็เข้ามา 5งวดสูตรใหม่ที่2ที่3ที่4เข้ามา5งวดหมด ทุกสูตรนะคะ ลองดูค่ะสูตรที่2ก็คือ6 7 1 5จะเข้าไหมนะคะสูตรที่3 1 5 8สูตรที่4 6 7 0 2ซึ่งเรามารวมกันทั้ง7สูตรนะคะ7สูตรมารวมไว้ตรงนี้ปรากฏว่าตัวที่ชนกันมากที่สุดก็คือ7 7ชนกัน5สูตรนะคะรวมทั้งสูตรเก่า2สูตรสูตรใหม่อีก3สูตร เป็น5ใน7สูตรนะคะรองลงมาก็คือ4 8 5 1 6ซึ่ง ทั้ง4 5ตัวนี้ชนกันเพียงแค่3สูตรเท่านั้นนะคะชนกันเพียงแค่3สูตรเท่านั้นเราจะให้เครดิตของ4เพราะว่า4มันอยู่ในสูตรเดิมที่มันเดินดีนะคะเมื่อสูตรเดิม3สูตรชนกันที่4ตัวเดียวนะคะ3สูตรเลยเราก็เลย ให้เครดิตไว้ก่อนมากกว่าคนอื่นนะคะแต่ว่าก็ ทุกตัวมีโอกาสเท่าๆกันแต่ว่าตัวที่เด่นที่สุดก็คือ7นะคะเมื่อเรา นำ ทั้ง หลัก10และหลักหน่วยนะคะหลัก10มีอยู่4ตัวที่มันชนกันมากกว่าตัวอื่น หลัก หน่วยมีตัวเดียวก็คือ7ที่ชนกันมากที่สุดนะคะตัวรองก็คือ4 8 5 1 6นะคะ สำหรับสูตรแต้มรวมของเรานะคะสูตรแต้มรวมของหลัก10หลักหน่วยนะคะแต้มรวม10หน่วย ก็มีอยู่1 2 3 4 5สูตรนะคะแต้มรวมมี5สูตรก็คือ สูตรที่ชนกันมากที่สุดตัวที่ชนกันมากที่สุดคือ8นะคะ8ชนกันก็คือ1 2 3 4เป็น4ใน5สูตร8ชนกันคือ4ใน5สูตรส่วน7ชนกันที่1 2สูตร5รองตัวรองลงมาก็คือ5นะคะ5ชนกันที่3สูตรนะคะ1 2 3 5ชนกันที่3สูตรก็แสดงว่าก็ แต้มรวมเท่ากับ8หรือเท่ากับ5ตัวรองนะคะหรืออาจจะเป็นตัวที่มัน ชนกันน้อยๆก็คือ7 6หรือ9หรือตัวที่มันไม่ชนกับคนอื่นเลยก็คือ1กับ3นะคะเราลองดูว่าสูตรแต้มรวมจะเดินต่อได้อีกไหมนะคะสูตรแต้มรวมก็ ค่อนข้างจะเดินดีอยู่นะคะก็6สูตรแรกก็6งวดสูตรที่2 6งวดสูตรที่3 4งวดสูตรที่4 7งวด สูตรที่5 5งวดนะคะก็เมื่อเรานำแต้มรวมมาไว้ตรงนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะจับคู่หลัก10หน่วย เราก็จะได้1 7 1 4 1 8 1 5 1 1 1 6 4 7 4 4 4 8 4 5 4 1 4 6 9 7 9 4 9 8 9 5 9 1 9 6 6 7 6 4 6 8 6 5 6 1 6 6 3 7 3 4 3 8 3 5 3 1 3 6 2 7 2 4 2 8 2 5 2 1 2 6 5 7 5 4 5 8 5 5 5 1 5 6ก็นี่คือสำหรับ10หน่วยล่างนะคะ10หน่วยล่างเมื่อเราจับคู่กันแล้วนะคะแต่ถ้าเราดูแยกเลขเด่นออกมาเลขเด่นของเราหลักหน่วยเด่นที่สุดคือ7นะคะเราก็ปักหลักไว้ที่7ตัวนี้ส่วนหลัก10มี4ตัวก็ คือ1 4 9 6ก็จะได้เลขเด่นอยู่จริงๆเลขเด่น เมื่อปักหลักก็จะได้แค่4ชุดก็คือ1 7 4 7 9 7และ6 7นะคะอันนี้ยังไม่ได้กล่าวถึงแต้มรวมนะคะเราก็จะได้เลขเด่นอยู่4ชุดก็คือ1 7 4 7 9 7และ6 7ค่ะ แต่ถ้าเรา ยกมาทั้งแผงเลยนะคะอันนี้ยกมาทั้งแผง สำหรับ หลัก10มีอยู่4ตัว หลักหน่วย มาอีก6ตัวก็จะได้แบบนี้ได้24ชุดนะคะก็จะได้24ชุดแต่ถ้าเอาหลัก10มาทั้งหมดหลักหน่วยมาทั้งหมดเราก็จะได้ทั้งหมด42ชุดนะคะ ก็จะได้42ชุด แต่ว่า เมื่อเรามาดูแต้มรวมนะคะแต้มรวม ถ้าสมมุติว่าแต้มรวมเท่ากับ8ถ้าสมมุติว่าแต้มรวมเท่ากับ8ตัวที่อยู่ในกรอบของเรามี8ไหมมีนะคะ17ก็แต้มรวมเท่ากับ8นะคะ แล้วก็ ข้างนอกมีเท่ากับ8หรือไม่นะคะข้างนอกก็มี4เท่ากับ8นะคะ4 4เท่ากับ8นะคะ มีตัวไหนอีกที่เขาเท่ากับ8บ้างนะคะ35ก็เท่ากับ8 26ก็เท่ากับ8นี่คือแต้มรวมที่เท่ากับ8นะคะนี่คือแต้มรวมเท่ากับ8ถ้าดิฉันมอง พลาดไปก็เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้นะคะ ถ้าแต้มรวมเท่ากับ7แต้มรวมเท่ากับ7ในกรอบมีไหม ในกรอบไม่มี แต้มรวมเท่ากับ7เลยนะคะอยู่ด้านนอกมีแต้มรวมเท่ากับ7หรือไม่นะคะ ตัวไหนที่เท่ากับ7มี98นะคะ98ที่เท่ากับ7นะคะ แล้วก็ตัวอื่นอีก มี34มี16 61นะคะอันนี้คือเท่ากับ7นะคะแล้วก็25ด้วย แล้วถ้าแต้มรวมเท่ากับ5ตัวที่มันเด่นรองจาก8แต้มรวมเท่ากับ5ก็คือ14นะคะ41 96ที่เท่ากับ5มีอีกหรือไม่ ตอนนี้มองเห็นแค่นี้ก่อนนะคะถ้าเพื่อนๆเห็นตัวอื่นก็สามารถเม้นเข้ามาได้นะคะแต้มรวมเท่ากับ5แล้วถ้าแต้มรวมเท่ากับ6แต้มรวมเท่ากับ6ก็มี15มันอาจจะดูเยอะนะคะอาจจะดูเยอะแต่เราต้องเลือกเอาตัวที่เราชอบและก็ตัวที่มันเด่นมากที่สุดไว้นะคะ15ตัวไหนอีกที่แต้มรวมเท่ากับ6 24 51เหมือนกับตัวที่มันไปกลับนะคะ97อยู่ข้างในนะคะ97อยู่ข้างใน แล้วถ้าแต้มรวมเท่ากับ9ก็จะได้18 27 36น่าจะมีแค่นี้นะคะถ้าแต้มรวมมันก็จะได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19มีทั้งหมด19ชุด มันก็เยอะเกินไปจริงๆนะคะมันก็เยอะเกินไปจริงๆเราก็ไม่รู้ว่าแต้มรวมตัวไหนมันจะเข้าแต้มรวมตัวไหนมันจะหลุดหรือว่าเลขเด่นตัวไหนมันจะเข้าจะหลุดเราก็ขอเน้นตัวที่อยู่ในกรอบนะคะก็คือ17 17 เด่นที่สุดทั้ง ได้เลขที่มันอยู่ในกรอบด้วยนะคะเลข7เป็นหลักหน่วยที่เด่นชัดนะคะแล้วก็ขอเน้นเป็นตัวรองไว้14กับ97นะคะ ลองดูนะคะเพื่อนว่าโอกาสและความน่าจะเป็นจะ เป็นได้ไหมจะมีโอกาสได้ไหมแล้วถ้าเกิดว่ามันมาเลขเบิ้ลมันก็อาจจะมาใน44นี้ก็มีโอกาสที่จะมาได้นะคะโอกาสที่44จะมาหรือ11ก็โอกาสที่จะมาได้ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลอง ดู ลองไปถ้ามีเลขอยู่ในใจของเราอยู่แล้วลองดูนะคะว่ามันตรงกันไหมตรงกับใจที่เราต้องการหรือไม่นะคะแต่บางท่านอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องแต้มรวมแต่สนใจ ตัวเลขมากกว่านะคะตัวเลขที่เราชอบความรู้สึกส่วนตัวของเรานะคะเพราะว่าความรู้สึกของเราเนี่ยมันจะบอกเราเองว่าเราชอบตัวไหนนะคะถ้าเราชอบตัวไหนเราก็เลือกตัวนั้น ไม่ต้องรอว่าให้คนอื่นบอกว่านี่คือเลขที่เด่นที่สุดเลขที่จะมานะคะเพราะไม่มีใครรู้จริงๆว่าตัวไหนจะเข้าตัวไหนจะหลุด ถ้าเราชอบเราเห็นแวบแรกเรารู้สึกว่าเราชอบก็เลือกตัวนั้นนะคะเพราะว่าเซนส์แรกที่เรารู้สึกมันมักจะถูก มากกว่าเปอร์เซ็นต์มักจะถูกมากกว่าที่เรามานั่งตรึกตรองดูสำหรับการเสี่ยงโชคนะคะการเสี่ยงโชคนั่งตรึกตรองนั่งคิดนานไปหน่อยมันอาจจะ ไขว้เขวไปแต่ถ้าเซนส์เดียวที่มองแวบแรกแล้วเห็นแล้วรู้สึกได้ว่าชอบนั้นก็ลองเลือกดูว่ามันอาจจะมานะคะ ลองดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ใช้ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะลองดูอีกอันนึงนะคะก็คือ เลขเด่นล่างที่เด่นมากที่สุด เมื่อเรานำหลัก10หลักหน่วยมา รวมกันทั้งหมดเลขเด่นที่สุดก็คือ1 4กับ6นะคะเด่นที่สุดก็คือ1 4กับ6อยู่3ตัวถ้าเราซื้อเราติด1ติด4หรือติด6ไว้นะคะ เราอาจจะไม่ผิดหวังถ้าเรา เลือก4ตัวนี้ติดไว้ หรือเราอาจจะมีตัวรองก็คือ5กับ7เราอาจจะวินกันก็ได้ค่ะวินใน5ตัวนี้นะคะอาจจะอยู่ในเลขล่างก็ได้นะคะ1 4 1 6 1 5 1 7 4 6 4 5 4 7หรือ6 7 5 7อันนี้อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะสำหรับเลขที่มันเด่นมากก็คือ1 4 6เด่นที่สุดมีเยอะที่สุดในสูตรนะคะรองลงมาก็คือ5กับ7ค่ะถ้าเพื่อนๆชอบไม่ได้ชอบเลขที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็ลองเอาเลขในกลุ่มพวกนี้ไปวิน ไปจับคู่กับตัวอื่นที่เพื่อนชอบ แล้วมันอาจจะได้2ตัวล่าง2ตัวล่างตรงๆก็ได้สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าวันที่16ตุลาคม63ทุกท่านที่เข้ามาชมในตรงนี้จะเฮงๆปังๆและร่ำรวยกันทุกคนสวัสดีค่ะ